ทฤษฎีมาสโลว์แบบภาษาอังกฤษ ทฤษฎีของมาสโลว์นะคะ คอนเอ็กโคเทค คอนเอ็กโคเทค สมองทำงานค้านสมมุติ ชุดสแตทแวดห้องเรียนเสมือนจริง คอนเอ็กโคเทค สมองทำงานค้านสมมุติ ชุดสแตทแวดห้องเรียนเสมือนจริง คอนเอ็กโคเทค สมองทำงานค้านสมมุติ ชุดสแตทแวดห้องเรียนเสมือนจริง กุญแจ 5 ดอกของ BBL 1 สนามเด็กเล่น 2 ห้องเรียนเปลี่ยนสมอง 3 กระบวนการเรียนรู้ 4 หนังสือเรียนและใบงาน 5 สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ อินดิสโก ดิสคัส ดีโมชาย อินดิสโก ดิสคัส ดีโมชาย มาสืบค้นจนค้นพบ งบอภิปราย ง่ายสาธิต ติดศูนย์กลาง อินดิสโก ดิสคัส ดีโมชาย มาสืบค้นจนค้นพบ งบอภิปราย ง่ายสาธิต ติดศูนย์กลาง อินดิสโก ดิสคัส ดีโมชาย มาสืบค้นจนค้นพบ งบอภิปราย ง่ายสาธิต ติดศูนย์กลาง แนวคิดจิตนักจิตวิทยานะคะ โครงหน้าจิตพฤติมนุษย์ปัญญา โครงหน้าจิตพฤติมนุษย์ปัญญา วุนดิวอี้ ฟรอยด์ วัตสัน มัสโล เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ วุนดิวอี้ ฟรอยด์ วัตสัน มาสโล เกสติน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ โครงหน้าจิตพฤติมนุษย์ปัญญา โครงหน้าจิตพฤติมนุษย์ปัญญา วุนดิวอี้ ฟรอยด์ วัตสัน มาสโล เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ มีสัมผัส จัดควบคุม คุ้มแรงขับ รับสิ่งเร้า เขาสมบูรณ์ คูณสร้างสรรค์ มีสัมผัส จัดควบคุม คุ้มแรงขับ รับสิ่งเร้า เขาสมบูรณ์ คูณสร้างสรรค์ มีสัมผัส จัดควบคุม คุ้มแรงขับ รับสิ่งเร้า เขาสมบูรณ์ คูณสร้างสรรค์ เดี๋ยวจะท่องเป็นคู่ลงมาอย่างนี้นะคะ โครงหน้าจิตพฤติมนุษย์ปัญญา วุนดิวอี้ ฟรอยด์ วัตสัน มัสโล เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ โทแมน มีสัมผัส จัดควบคุม คุ้มแรงขับ รับสิ่งเร้า เขาสมบูรณ์ คูณสร้างสรรค์ ต่อไปเป็นทฤษฎีพหุปัญญาของโฮเวิร์ด การ์เนอร์นะคะ ภาษามิติดนตรีกายมนุษย์ ใช้ตรรกะธรรมะตน ภาษามิติดนตรีกายมนุษย์ใช้ตรรกะธรรมะตน มี 8 ข้อนะคะ ภาษามิติดนตรีกายมนุษย์ใช้ตรรกะธรรมะตนนะคะ ทฤษฎีแรงจูงใจของมาสโลว์ 5 ขั้นนะคะ Free Safety So S Safe Free Safety So S Safe Free Safety So S Safe มีร่างกายให้ปลอดภัยไปสังคมชมยกย่องต้องสำเร็จ มีร่างกายให้ปลอดภัยไปสังคมชมยกย่องต้องสำเร็จ Free Safety So S Safe Free Safety So S Safe มีร่างกายให้ปลอดภัยไปสังคมชมยกย่องต้องสำเร็จ ต่อไปเป็นทฤษฎีของกลุ่มต่างๆนะคะ เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ รวมไปย่อยพลังเป็นบวก พวกเหมาะสม ชมวิธีการงานอย่างเห็น รวมไปย่อยพลังเป็นบวก พวกเหมาะสม ชมวิธีการงานอย่างเห็น เกสตัน เลวิน วิลเลอร์ ทอแมน โคเลอร์ รวมไปย่อยพลังเป็นบวก พวกเหมาะสม ชมวิธีการงานอย่างเห็น กฎการเรียนรู้ของธอร์นไดค์นะคะ Read XF Read XF Read XF พร้อมฝึกหัดพอใจ พร้อมฝึกหัดพอใจ ก็คือกฎของความพร้อม กฎของการฝึกหัด กฎของความพอใจ ต่อไปเป็นทฤษฎีพัฒนาการทางจิตเกี่ยวกับความรู้สึกทางเพศของฟรอยด์หรือจิตวิเคราะห์นะคะ มี 5 ขั้น ปาก ดาก อวัยวะเพศ ความรู้สึกสืบพันธุ์ ปาก ดาก อวัยวะเพศ ความรู้สึกสืบพันธุ์ ปาก ดาก อวัยวะเพศ ความรู้สึกสืบพันธุ์ O A P L G O A P L G O A P L G 0 ถึง 1 2 ถึง 3 4 ถึง 6 7 ถึง 12 12 ขึ้นไป 0 ถึง 1 2 ถึง 3 4 ถึง 6 7 ถึง 12 12 ขึ้นไป ต่อไปเป็นทฤษฎีลำดับขั้นทางสติปัญญาของเพียเจ ผัดผลรูปนาม ผัดผลรูปนาม 0 ถึง 2 2 ถึง 8 8 ถึง 12 12 ขึ้นไป 0 ถึง 2 2 ถึง 8 8 ถึง 12 12 ขึ้นไป ผัดผลรูปนาม ผัดผลรูปนาม 0 ถึง 2 2 ถึง 8 8 ถึง 12 12 ขึ้นไป ผัดผลรูปนาม 0 ถึง 2 2 ถึง 8 8 ถึง 12 12 ขึ้นไป ทฤษฎีระดับพัฒนาการทางจริยธรรมของโคลเบิร์กนะคะ พัฒนาการทางจริยธรรมของโคลเบิร์ก ก่อนตามเหนือ ก่อนตามเหนือ 2 ถึง 10 10 ถึง 16 16 ขึ้นไป ลงโทษรางวัล ยึดกติกา หาอุดมคติ ก่อนตามเหนือ 2 ถึง 10 10 ถึง 16 16 ขึ้นไป ลงโทษรางวัล ยึดกติกา หาอุดมคติ ลงโทษรางวัล ยึดกติกา หาอุดมคติ ก่อนตามเหนือ ก่อนตามเหนือ 2 ถึง 10 10 ถึง 16 16 ขึ้นไป ลงโทษรางวัล ยึดกติกา หาอุดมคติ ต่อไปเป็นลูกเสือเนตรนารี รองมันใหญ่วิ รองมันใหญ่วิ 1 ถึง 3 4 ถึง 6 ม.1 ถึง ม.3 ม.4 ถึง ม.6 ทำดีที่สุด จงเตรียมพร้อม มองการไกล ใจบริการ ทำดีที่สุด จงเตรียมพร้อม มองการไกล ใจบริการ รองมันใหญ่วิ รองมันใหญ่วิ 1 ถึง 3 4 ถึง 6 ม.1 ถึง ม.3 ม.4 ถึง ม.6 ทำดีที่สุด จงเตรียมพร้อม มองการไกล ใจบริการ นกน้อย นกสีฟ้า บำเพ็ญกลาง บำเพ็ญใหญ่ นกน้อย นกสีฟ้า บำเพ็ญกลาง บำเพ็ญใหญ่ อนุบาล 1 ถึง 3 ป.1 ถึง ป.6 ม.1 ถึง ม.3 ม.4 ถึง ม.6 นกน้อย อนุบาล 1 ถึง 3 นกสีฟ้า ป.1 ถึง ป.6 บำเพ็ญกลาง ม.1 ถึง ม.3 บำเพ็ญใหญ่ ม.4 ถึง ม.6 ต่อไปเป็นแนะแนว การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รายบุคคล ผลคัดกรอง ต้องป้องแก้ แนะส่งเสริม เริ่มส่งต่อ เยี่ยมบ้านกลุ่มต่างๆ ว่างปรึกษา มาโฮมรูม อุ้มส่งต่อ รายบุคคล ผลคัดกรอง ต้องป้องแก้ แนะส่งเสริม เริ่มส่งต่อ เยี่ยมบ้านกลุ่มต่างๆ ว่างปรึกษา มาโฮมรูม อุ้มส่งต่อ รายบุคคล ผลคัดกรอง ต้องป้องแก้ แนะส่งเสริม เริ่มส่งต่อ เยี่ยมบ้านกลุ่มต่างๆ ว่างปรึกษา มาโฮมรูม อุ้มส่งต่อ บรรยากาศที่พึงปรารถนาในชั้นเรียน ท้าทายกระตุ้นอิสระ ตัดสินใจยอมรับเห็นคุณค่าอบอุ่นด้านจิตใจควบคุมมีวินัยสำเร็จสำเร็จ ท้าทายกระตุ้นอิสระ ตัดสินใจยอมรับเห็นคุณค่าอบอุ่นด้านจิตใจควบคุมมีวินัยสำเร็จสำเร็จ พฤติกรรมทางการศึกษา พุทธิพิสัย จิตตพิสัย ทักษพิสัย คองแอฟฟี่ คองแอฟฟี่ 655 655 ทดสอบสัมภาษณ์ปฏิบัติ ทดสอบสัมภาษณ์ปฏิบัติ พุทธิพิสัย จิตตพิสัย ทักษพิสัย คองแอฟฟี่ คองแอฟฟี่ 655 655 ทดสอบสัมภาษณ์ปฏิบัติ ทดสอบสัมภาษณ์ปฏิบัติ พุทธิพิสัย ท่องว่าอย่างนี้นะคะ พุทธิพิสัย จำใจใช้วิสังประ จำใจใช้วิสังประ จิตตพิสัย รับตอบสร้างวางระบบพบนิสัย รับตอบสร้างวางระบบพบนิสัย นี่คือจิตตพิสัยนะคะ ต่อไปทักษะพิสัย เรียนยึดนานการฉับพลัน เรียนยึดนานการฉับพลัน ทักษะพิสัย เรียนยึดนานการฉับพลัน เครื่องมือวัด V R D D O V R D D O เที่ยงตรงเชื่อมั่นมันยากจำแนกปรนัย เที่ยงตรงเชื่อมั่นมันยากจำแนกปรนัย ภูมิศาสตร์เหมือนเดิมเพิ่มเติมพีมีอ่อนเก่งเพ่งชัดเจน ห่วย ภูมิศาสตร์เหมือนเดิมเพิ่มเติมพีมีอ่อนเก่งเพ่งชัดเจน V R D D O V R D D O ภูมิศาสตร์เหมือนเดิมเพิ่มเติมพีมีอ่อนเก่งเพ่งชัดเจน หลักสูตรที่ดี SMART นะคะ SMART SMART เฉพาะวัดผล สอนที่มาเวลาชัดเจน เฉพาะวัดผล สอนที่มาเวลาชัดเจน SMRT SMRT เฉพาะวัดผล สอนที่มาเวลาชัดเจน เฉพาะวัดผล สอนที่มาเวลาชัดเจน